เค็ม
แตงยาย
กินข้าวกันค่ะ
หรือยังป้าไปเก็บแตง
เค็มเกิน
กลับไป ป้าแอนยังไม่กลับ
ปลาแห้งที่เค็มมาก
บ่ายโน่น
มีน้อย มีน้อยเห็นหรือเปล่าแตงโมเราน่ะอยู่หลังบ้านน่ะ ลูกโตแล้วนะ
ไม่รู้เรื่อง
โอ้ยสงสัยจะสุกแล้ว
ใส่มันจะเป็นยาวใส่เป็นหวัดนะ
มีน้อยป้าแอนปลูกแตงโมสีเหลือง
เค็มไว้ทีหลัง
ไม่สนใครเลย นั่นก็ยืดเลย
ป้าแอนปลูกแตงโมสีเหลือง
มากินข้าวค่ะ เอฟ ซี
อืมปลาบุญเส้นอร่อยมาก
ใส่ลูกใส่แล้วมันเป็นหวัด
เช้านี้ก็มีมากินข้าวกับลายหม้อเกลือ
ใส่ไม่ถูก
เนี่ยห้าสาม
ข้าวเหนียวปั้นหนึ่ง
แกนมา
เค็ม
ไม่ชอบกินละบ่
ตื่นมา
กินอะไรแต่เช้า
เดี๋ยวหาเบอร์ก็ไม่เห็นเบอร์ แอนกินแล้วกินแล้วแอน
นี่ลาบอะไรนะ ลาบหมู
เนี่ยแล้วป้าแตนมาแล้วยังกินกับลูกแล้ววะ
อร่อย
กินข้าวลูกกินข้าวลูกอย่าบังคับคอยเลยนะ บัดนี้ไม่ทำอะไรเธอไปแล้ว ต้มไก่สามฟอง ย่ำข้าวให้กินได้
นี่เอานี่ไปด้วยเด้ออย่าลืมเด้อ
มีน้อยมีน้อยมากินผัดวุ้นเส้นลูก ของโปรดมีน้อยเนี่ย
กินหมดแล้ว
บำรุงสมองกินก้างปลาเยอะ
หนูอยากไปดูแตงอะไร แตงแม่ดาบอกโอ้แตง
ๆแล้วแล้วแล้วแตงโมก่อน
ไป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 
ไปดูเฉยๆไม่ครับ
ไปเอาเอา
ทำไมไม่จับหลายอย่างเลยด้วย
ยังไงเนี่ย
นึกว่าฝนจะตก
โดนแล้ว ป้าแอนโดนป้าแอนโดนแล้วเพราะป้าแอนไม่มีไอติมมาให้
พลอยไป ไปบ้านป้าแอนป้าพลอย
เดี๋ยวกินข้าวอิ่มเราไปเก็บแตงโมกันเนาะ
ขนมเต็มเลยซื้อขนมมา
ขนมมาเต็ม
เร็วเร็วไป
เป็นหน่วยบ่ไม่ได้ ไปจังหน่อย
มันมันมันแตะดิมันแตะแดงนะ
ไปลูกไป ไปเอาขนม
มันกินเองจะปลูก
ป้าแอนซื้อไอศครีมมาเมื่อวาน
ไอศครีมป้าแอนเต็ม
มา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 
เม็ดมันหล่นไปในกระถางแปลงค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะพลอยมาคนเดียวนะ
จะลูกมาตื่นมาเนี่ยจะ
ไม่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 ต้องไป
ปลูกดูสิมันจะออกไหม
ล่างหนึ่งไปล่างหนึ่งไปปักที่ล่างหนึ่งจะไปทำสองแสบล่างหนึ่งก็จะไปไหนอีก ไปบู
พลอยเร็วเร็วเดี๋ยวเอาเอาอันใหญ่
มีคนเดียวเนี่ยที่ว่าปลูกง่ายเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ลุงทาน
อืมเนี่ย
เริ่มเริ่มเริ่ม
เริ่มอ่อนแล้ว
โอ้ยเริ่มอ่อนแล้ว
อ่อนแล้ว
โอ้คิดถึงป้าแอนไหมคิดถึงป้าแอนไหมคิดถึงป้าแอนไหม
หอดทัวเด็กคอย
คิดถึงไหม
อยู่เป็น
ป้าแอนมีอะไร
อยู่เป็น
ป้าแอนมีอะไรนะเนี่ย
นางอยู่เป็น
โอ้ ลมหนาว
ยังเสียงแข็งอยู่เลย
ขนาดคอยใส่เสื้อกันหนาวก็ยังหนาวอยู่เลย
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปไง
หนาวจนมือแข็ง
มีน้อยกินไม่ได้เพราะว่าน้ำมูกไหล
มือใดห้ามไปเลยไป
เอาแล้วไม่ได้กินแล้ว
ห้องไปแล้ว
แม่เปรี้ยวห้ามกิน
ลุงบอกให้ไปตักแดดดูสิได้แดด
อ้าว
สิได้แดด
หายแล้วบอก
แห่
หายแล้ว
หายแล้วบอก มีกันทำหายแล้วบอกหายแล้วบอก
หายแล้ว
จบที่หลังก็
เฮ้ยตัวตัว
หายแล้วลูกบอก
ตัว
ทำเฉยๆทำเฉยๆไม่มี
ถ้าน้ำมูกไหลไอเป็นไข้งดไอศครีมทุกอย่าง
ไอเฉย
เฉยๆทำเฉยๆอันนั้นก็ทำเฉยๆทำให้สะอาดเฉยๆ
กินเมื่อวาน
อ๋อของปลอมหรือของแท้
แกงผักหวานนะคะ เอฟซีผักหวานยอด
ไปกินเดียวถ้วยหมดเลย
เดี๋ยวนี้เขาพูดเฉยๆไปแล้ว
วันนี้เห็นเห็นที่วัดก็มีกินเลย
เมื่อวานมันอร่อยเพราะมันมีไข่มดแดงด้วย
ของจริงไม่ได้แล้วของจริ
ไปแล้ว อร่อยมากเลยเนาะ
กินแล้วมัน
ใช่เพราะว่ามีน้อยไอจริง
เดี๋ยวก็กินหมดเลย
ไอปลอม
เมื่อกี้สับสนประโยค
มีการไอปลอมด้วยบอก
ไม่ไม่ได้กินจะไปจังจะไปจังเลยกินเยอะ
ยังไม่แม่นะน้ำมูกไหล
กินแล้วก็จะจนหมด
ไม่ได้พี่ฟังไหม
มันไม่มึนหรอ
สบายห้ามกิน
มันอร่อย
พอกินเยอะเขาเลยสงสัยวันนี้
กินเนื้อย่างกินกุ้งแล้วก็ขึ้นไปเลยน้องเดียวก็ไม่ได้ออกมาเลยว่าขึ้นไปให้มาก
ไม่มีเวลาชอบ
เฮ้ย
ถ้าต้มใส่มาม่าคงจะอร่อยนะกุ้งเผาเนาะต้มมาม่านะ
แม่เขาเห็นแม่เขาก็ดีใจ
ว่า
แม่ยังบอกว่า แม่ลืมไปว่าให้ซื้อเค้กย้อนหลังให้น้องน้ำมนต์
วันนี้เวรภาษาอยู่โดมนะวันนี้
เรียกอะไร
คนเข้าเวร
เค้กเค้กลืมว่าให้เราซื้อเอาซื้อเค้กมาเป่าย้อนหลังตอนที่เลี้ยง
ตอนที่น้ำมันไปเที่ยว
อืม
ทำความสะอาดโดมบอก
แกลืม
แมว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 ว้ายอย่ากิน
หรือว่าเจ้าตัวนี้
เออ
มันอยู่ในตู้เย็นถ้ามันไม่ได้อยู่ในตู้เย็นเราสงสัย
โอ้โหโอ้โหใคร ใครจะใครจะขี่มาเนี่ยหลีกทางบอกเอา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 เซ็กเซ็กเซ็กเอาไปปิดทางแล้วนะปิดทางแล้วเด้อนี่
ให้ให้น้ำ
โอ้เมนูแซ่บๆนะนะ
ไม่เป็นไรจุ่มเหมือนกันเอาอีกไหมนี่
เพราะว่าข้าวเหนียวมันต้องจุ่ม
น้ำมันเมื่อที่บอกเมื่อเช้านี่ก็บอกป้าดาน้ำมันเมื่อที่บอกนี่นะ
ไม่ได้
อย่าไปหาป้าที่บ้าน
ยางมัน
ยางโห้ย
ยางไม่ได้โหลมอ่อน
ป้าที่บ้าน
อ๋อยาง
เออยางอ่อนแล้วที่ไปแล้วเอ้ามันเป็นเพราะเด็มันเป็นเพราะเด็เออแล้วไปจอดเบิ้งแล้วบี้มันก็ยางแล้วพาไปแล้วไปร้านนั้นกับพิษไปร้านนี้กับพิษเขายังไม่เปิดทำไปตั้งแต่หกนาฬิกาเนาะ
โอ้ เออจะไปมาดี
เออและไปไปร้านเลิกกับพิษวันนี้ก็โอ้ยสาธุเด้อปู่สาธุเด้อปู่
ละซ่า
เออถ้ามันฮอดอันนี้มันฮอดอัน มันทันรถนะเขาไปที่ไป มันทันรถรถไปเจ็ดโมงเนาะ พอดีไปฮอดไปฮอดแล้วก็ มานั่งพาอยู่ร้านนั้นก็สองโมงพอเขายังเปิดเขาก็หัวสั้นหัวค้อนมาจนมาเติมอยู่ด้วยทีละ เออมาเติมอยู่แล้ว
อันนี้ก็มีเงินโดยสารไปก็ได้โดยสารไปไม่ทัน
ไม่ทัน ขึ้นรถโดยสารไปไม่ทันไหน เจ็ดครึ่งโดยสารไปสักทีน่ะ อยู่พุ่นน่ะเจ็ดครึ่งนะเขาขึ้นรถฮอดแล้ว อืมก็ไปพุ่นก็ฮอดพอดีเจ็ดพอดี
อ่ามานั่งคนเดียวกัน
ก็ลังว่าโอ้ยมีอันนึงพระอันนึงเนาะมีอันนึงพระอันนึง ที่ยุคมือก็ไม่ได้เติมไว้ บ้านเฮาย่ามเฮาแล้วมันจำเป็น
ลูกไว้แล้วเขาไปเอารถคันใหม่
ย่ามเฮาแล้วจำเป็นค่ะ
รถคันใหม่
เขายังมีเปิดร้านทำไปตั้งแต่หกนาฬิกา
เพราะว่ามันได้ใช้บ่อย ได้ไปใช้บ่อย
อันนี้ไม่ต้อง
คันใหม่
ตอนนี้เนี่ยตั้งแต่แม่นาเดียไปเรียนที่สกุล
เออนั่นแหละมัน
จนมาถึงลูก
เพื่อนอยู่ไทยกับคน
เรียน เรียนเรือ เรียนเรือ วานิชวานิช
ภาษา
ก็เลยว่า
ไปแล้วอันหนึ่ง
ต้องเรียนที่ไหน
เปลี่ยนใหม่
ไปเปลี่ยนที่ศูนย์ฝุ่นอ่ะ โมเมนโทรศัพท์
โทรศัพท์
ไม่โดนไม่โดน
แตก
ไม่โดน
อืมแตก
ก็มัดจำครึ่งหนึ่งนะเตรียมไว้ยัง
ใครมาทำทำตรงนี้
มันควาดหน้าจอเลย
ต้องมัดจำครึ่งหนึ่งค่าซ่อมนะ
อันนั้นอันเอาขี่รถลงมาจากอันนั้นหัวจุกมันหักไม่หอดมันเลยค่ะไม่ได้ไป
อันนี้อันนี้ของคอยกระจกจะผูกที่เมนมันผูกเก่าหัวเจอแล้วเราก็มีแต่ทางร้าน
อันนี้มันลงเมื่อเช้า
ถ้ามันลงมันลงมันลงก่อน มันเลยไม่ได้แตะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะ เบิ่งก่อน อืม มันได้แปดแล้วได้เฮ้ย
เราจะวางเราจะให้มันวิ่งเร็ว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ